การนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาช่วยในการพัฒนาอุตสาหกรรมหลังวิกฤตโควิด -19 นับเป็นโอกาสดีสำหรับผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะที่จะได้มีโอกาสฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมโดยกลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่เราเชิญมาเป็นวิทยากรในงานนี้ ซึ่ง โอกาสแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยนะคะ โดยมีหัวข้อสัมมนาที่น่าสนใจต่างๆดังนี้นะคะ ทิศทางเศรษฐกิจโลกและประเทศไทยในช่วงนี้และหลังจากวิกฤตโควิด โดยดร.ชาวเก่งชน กรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัด ทางรอดของอุตสาหกรรมปิโตรเลียมและปิโตรเคมี โดยคุณไกรศรีพันกิจนิรันดร กรรมการผู้จัดการบริษัทไอโพลิเมอร์จำกัด บริษัทในเครือ RPC ทิศทางและการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมถุงมือยาง โดยคุณสุดารัตน์ทองศรี บริษัทกรุงเทพซินเทติกจำกัด การวิจัยเพื่อนวัตกรรมและอุตสาหกรรม โดยคุณอภิรัตน์หวานชเอม Chief Digital Officer บริษัท SCG Cement Building Material จำกัด แรงดลบันดาลใจในเทคโนโลยี โดยศาสตราจารย์พิชาญ ดร.บัญชาชุนหสวัสดิกุล ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท Innovation นอกจากนี้ยังมี IRMS Curve IRMS Curve เป็นการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะมาใช้ในการพัฒนาและก็แก้ปัญหาทางด้านยางพาราอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่กลางน้ำจนถึงปลายน้ำใน 3 ด้านด้วยกันนะคะ ซึ่ง เราจะพยายามชูจุดแข็งของยางพาราและอุตสาหกรรมยางไทยเพื่อสร้างแบรนด์ไทยให้เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปนะคะสำหรับในส่วนนี้ก็จะมีดร.สุรพิษลอยกุลนันท์ ผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยนวัตกรรมการแปรรูปยางเป็นผู้บรรยายในหัวข้อนี้นะคะนอกจากนี้ภายในงานสัมมนานะคะเราก็ยังมีการจัดแสดงผลงานวิจัยของทางกลุ่มยางนะคะใน 3 ด้านด้วยกัน ก็ได้แก่ด้านแรก Green Rubber Production นะคะก็จะมี Ultra Low Ammonia ก็จะเป็นน้ำยางแอมโมเนียต่ำมากแล้วก็ Green Master Batch ก็คือเป็น Master Batch ที่พร้อมใช้งานนะคะในส่วนที่ 2 ก็จะเป็น Advanced Rubber Compounding นะคะเราก็จะมีผลงานในส่วนของยางทางการทหารแล้วก็ยางปูพื้นพิเศษเพื่อลดการบาดเจ็บหรือเราอาจจะเคยได้ยินในชื่อ Parawalk นะคะในส่วนที่ 3 ก็จะมี งานวิจัยในส่วนของ Eco Friendly Rubber Product นะคะก็จะเป็น กาวยางดักแมลงนะคะที่ผลิตจาก ยางและสารธรรมชาติและยางปูคอกซึ่งเป็นยางที่มีความเป็นพิษต่ำนะคะนอกจากนี้ภายในงานนะคะเราก็จะได้พบกับภาพรวมของงานวิจัยของทาง MTEC นะคะ แล้วพบกันในงานค่ะขอบคุณค่ะ